กราบสบายดีทุกๆท่านจ้าสบายดีเช้าวันอังคารเด้อกับสายฝนเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นมาก็เจอกับสายฝน <laughs> สบายดีทุกๆท่านเด้อใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อตั้งแต่ตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะกับนิเคอิหุ้นเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้น วี ไอ พี หรือว่าหุ้นปกติเนาะก็ ขอให้ มาเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อเนาะ ก็เป็นแบบนี้ทุกๆมื้อเลยเนาะพี่น้องเอ้ยฝนนี่ ตกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะก็ ตอนนี้คือถนนทางเข้าหมู่บ้านเนาะทางเข้าบ้านก็ตอนนี้คือน้ำเต็มเต็มถนนเลยคือ คือออกไปแบบว่าถนนแบบเฮาสิออกไปข้างนอกคือบ่ได้เลยเนาะเดี๋ยวถ้า ถ้าฝนแบบว่าฝนแบบหยุดตกเดี๋ยวหวานใจสิไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่า ว่าทางน้ำท่วม <laughs> ก็ตอนนี้เราก็มาเอาโชคเอาลาภเนาะหวานใจก็สิบ่ บ่อัดคลิปโดนเนาะก็สิมาให้ ตัวเลขมาให้อันแนวทางเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ เอาเอาลงอันฮานอยเนาะก็เอาลง เมื่อวานนี้ก็ เกือบเอาลงบ่ได้เพราะว่าอันโทรศัพท์มันมันอัปโหลดบ่ได้เนาะมัน มันนั่นพื้นที่มันเต็มเนาะก็ ก็อัดคลิปตั้งแต่เนาะตั้งแต่บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ก็ ทีนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันมันไปเก็บความจำอยู่ไสเนาะก็ไปหาลบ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 หยังก็อัปโหลดบ่ได้เนาะก็เลยแบบ ล้างไปเลย <laughs> ถึงได้อันอัปโหลดอันลงฮานอยให้เมื่อวานได้เนาะเมื่อวานนี้ก็เพื่อสิลงได้ก็โอ้ย อ่ามื้อนี้ก็ มาเอาโชคลาภกับนิเคอิหุ้นกันก่อนเนาะ แนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดห้าเนาะหวานใจ ให้วิ่งลูดห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าเจ็ดเด้อ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าเจ็ดเนาะท่านใดที่วิ่งลูดก็สามารถวิ่งลูดได้เลยเนาะวิ่งลูดห้าเนาะกะมื้อนี้กะหวานใจกะ มาให้ แต่กะอาจจะบ่ทันรอบ วี ไอ พี เด้อทุกคนเด้อกะเนาะเพราะว่า ฝนตกแต่เช้าบ่เช้านี่ก็มีฟ้าฮ้องเนาะฟ้าฮ้องก็บ่บ่ได้เปิดเครื่องเนาะก็หาก็สิมาเปิดเครื่องแล้วก็มาอัดคลิปให้พี่น้องมาให้โชคให้ลาภเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกับนิเคอิหุ้นตอนเช้าๆเด้อเนาะก็ ขอให้ทุกทุกท่านเข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจนำเด้อเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะก็เข้ามาชมคลิปของน้องหวานใจนำเด้อเนาะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวสิให้อันเบิ่งอันบรรยากาศข้างหลังเนาะฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
แบบสิประมาณนี้เนาะ ก็เข้ามาให้กำลังใจหวานใจนำเด้อพี่น้องเด้อ คือฝนตกทุกมื้อเนาะ ระยะเวลา ยี่สิบ วันมานี้คือตกตลอดเลย เกือบตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะ นะ โอเค ก็ เดี๋ยวไปพ้อกันรอบฮานอยเด้อ